ตัวนี้นะครับเนาะน้องๆ
ตะวัน ดีรถหักตุกมัน ลุกกันดีหรอ นี่นี่กันเลิกกันเรา
ขอโทษ
มาเยอะๆ happy มามามองหน้านะครับ มองโดนมองโดน อ้าว happy
มินิฮาร์ทนิดนึง
ช้าช้าลูกช้าภาพอยู่กัน
มากล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะพร้อมค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม ค่ะก็ตอนที่เกิดเหตุอะค่ะอยู่ประมาณปลายปลายแถวซึ่งอยู่ใกล้กับตรงเสาเหล็กแล้วก็ตอนจังหวะที่เสาล้มลงมาค่ะอ่าจะโดนโดนแขนด้านซ้ายก็คือโดนตรงต้นแขนตรงแขนตรงนี้แล้วก็ข้อมือซึ่งข้อมือโชคดีตรงที่ว่าโดนนาฬิกานาฬิกาเลยแตกแต่ว่าข้อมือไม่แตก ใช่มันยังมีความโชคดีอยู่แล้วก็พอเหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนั้นยังรู้สึกช็อกเพราะเนื่องจากว่าตัวเรารู้สึกเหมือนโดนฟาดโดนฟาดแบบแรงมากแต่เหมือนพี่ๆเขาก็โชคดีที่ว่าทางกองเนี่ยมีรถพยาบาลคอยตามไว้อยู่แล้วก็เลยเข้ามาทันเวลาพอดีก็คือมาอุ้มขึ้นไปแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลซึ่งพอเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยไม่มีกระดูกแตกแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็คือเป็นแค่เหมือนบวมจากการโดนโดนกระทบไม่ได้มีไม่มีใครกระดูกแตกโชคดีมากค่ะ
พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นเรานึกถึงอะไรเป็นสิ่งแรก
เอ่อตอนนั้นนะคะมันด้วยความที่ว่ามันมีเสียงดังกึ้งก่อน ซึ่งเรารู้สึกว่าเหมือนตัวหนูเนี่ยเป็นวิศวโยธาหนูรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เสียงของการโดนเคาะมันเป็นเหมือนเสียงของเหล็กที่มันสลิงขาดหรือไม่ก็น็อตหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็คือช็อกช็อกก่อน แต่ว่าเหมือนเพื่อนพยายามเพื่อนรอบๆอะค่ะ ก็มาแบบมีสติตั้งสติไว้ก็รู้สึกว่า ทุกคนช่วยกันดีมาก ทั้งน้องๆ แล้วก็พี่ๆทางกองพี่ๆของที่ร้าน ค่ะ
แล้วทางบ้านพอทราบข่าวนี่เอ่อทางบ้านกังวลเหมือนเราไหมหรือว่าเราก็บอกทางบ้านไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราก็
อ๋อจริงๆทางบ้านหนูอะค่ะดูละครอยู่ <laughs> ดูละครอยู่แล้วก็พอหนูบอกโทรบอกไปว่าอ่าหนูประอ่าประสบอุบัติเหตุตกจากสะพานนะเขาก็บอกว่าอ้าวจริงเหรอดูละครอยู่ไม่ได้รู้เลยใช่ก็เลยรู้สึกว่ายังโชคดีอยู่ที่ว่าแม่ไม่ได้รับทราบข่าวที่เป็นข่าวปลอมก่อน หรือว่าข่าวจากคนอื่นก่อนได้ได้ฟังจากเราตรงๆ แม่ก็เลยอ่ารู้แล้วว่าลูกไม่เป็นอะไรเพราะว่าตัวหนูได้เป็นคนที่บอกจากปากหนูเองค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ